นกเอี้ยงควาย ผู้พิทักษ์ทุ่งนา เสียงลมพัดผ่านทุ่งหญ้าเขียวขจี เสียงฝีเท้าสัตว์ใหญ่ก้าวเดินอย่างเชื่องช้า และบนหลังควายตัวโตนั้น มีเงาดำเล็กๆเกาะอยู่ ใช่แล้วครับ นั่นคือ นกเอี้ยงควาย หรือที่รู้จักกันในภาษาอังกฤษว่า Jungle Myna หนึ่งในนกที่อยู่คู่ชาวนาไทยมาเนิ่นนาน นกเอี้ยงควาย เป็นนกในวงสตาร์ลิง ขนาดลำตัวราว ยี่สิบสาม เซนติเมตร ขนสีน้ำตาลเทาเข้ม หัวและอกดูคล้ำ ตัดกับดวงตาเล็กสีเหลืองสด สิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือ พฤติกรรมช่างเจรจา ส่งเสียงร้องจ๊อกแจ๊กตลอดเวลา ราวกับกำลังพูดคุยกันไม่รู้จบ ความผูกพันของนกเอี้ยงควายกับควายไทยนั้น นับเป็นภาพที่หลายคนคุ้นตา นกเอี้ยงจะคอยเกาะบนหลังควาย กินแมลงและเห็บที่มากวนใจ ทำให้ควายสบายตัวไปพร้อมๆกับที่นกก็ได้อาหารอันอุดมสมบูรณ์ แต่ไม่เพียงเท่านั้น นกเอี้ยงควายยังเป็นผู้ช่วยของเกษตรกรอย่างแท้จริง พวกมันช่วยลดจำนวนแมลงศัตรูพืชในทุ่งนา ช่วยรักษาระบบนิเวศให้สมดุล โดยที่มนุษย์ไม่ต้องพึ่งพาสารเคมีมากนัก นกเอี้ยงควายเป็นนกที่ปรับตัวเก่ง พบได้ทั้งในป่าละเมาะ ชายป่า ทุ่งนา หรือแม้แต่ในหมู่บ้าน ชอบอยู่รวมกันเป็นฝูงใหญ่ โดยเฉพาะยามเย็น เราจะเห็นพวกมันบินกลับมารวมกลุ่มบนต้นไม้ใหญ่ ส่งเสียงจิ้วแจ้วราวกับกำลังเล่าเรื่องราวที่เจอมาในแต่ละวัน แม้จะเป็นเพียงนกธรรมดาที่เราเห็นจนชินตา แต่นกเอี้ยงควายได้สอนบทเรียนที่ยิ่งใหญ่แก่เรา นั่นคือการอยู่ร่วมกันอย่างสมดุลและเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เมื่อคุณเดินผ่านทุ่งนา แล้วเห็นนกเล็กๆเกาะอยู่บนหลังควายตัวโต ลองหยุดสักนิด แล้วเงี่ยหูฟังเสียงของมัน เสียงเล็กๆที่กำลังบอกเล่าเรื่องราวของธรรมชาติ เรื่องราวของมิตรภาพระหว่างสัตว์ต่างเผ่าพันธุ์ ที่ดำรงอยู่คู่ผืนแผ่นดินไทยมาช้านาน นี่คือ นกเอี้ยงควาย ผู้พิทักษ์ทุ่งนา